สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้กับสตังค์ณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้เจอกันในวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เป็นวันที่เขาเนี่ยพักการโอนเงิน สิบหก นี้แล้วก็ สิบเจ็ด พรุ่งนี้นะครับเสาร์อาทิตย์จะโอนให้อีกทีคือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ทีนี้มันมีข่าวจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เขาเพิ่งโพสต์เมื่อวานว่าจะมีการแจกเงินจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่มเป็น สามหมื่น จาก สาม เดือนเพิ่มเป็น หก เดือน แล้วทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่าอ้าวข่าวนี้มันจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับ และจะถามผู้ชมด้วยว่าเห็นด้วยไหม หากว่ารัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มให้ทุกคนจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สามหมื่น ได้เงินจากเมษาถึงมิถุนาเปลี่ยนเป็นเมษายาวไปจนถึงกันยายน คุณเห็นด้วยหรือไม่ ก่อนที่จะมาดูข่าวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับ สตังค์ได้รับข่าวจากเว็บไซต์นี้นะครับ วันนี้สตังค์ขออนุญาตไม่แปะลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปโจมตีเว็บไซต์เขา สตังค์ก็ไม่อยากจะ ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไร คือเขาโพสต์ข่าวนี้มาเมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ เขาบอกว่าครม.ในคณะรัฐมนตรีเพิ่มเงินเยียวยาจากสามเดือนเป็น หก เดือน ก็คือตั้งแต่เมษาถึงมิถุนาเปลี่ยนเป็นเมษายาวไปจนถึงกันยายน สำหรับในข่าวนี้นะครับ เขาบอกว่ามีมติในการขยายการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้มีสิทธิ์นะครับ จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน สาม เดือนเป็น สามหมื่น ก็เป็น หก เดือนด้วยกันนะครับ โดยมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังเนี่ย เก้า ล้านคนเท่านั้นคุณผู้ชมครับ สตังมาจับได้เลยว่าข่าวนี้เนี่ยข่าวจริงหรือข่าวปลอม ข่าวเก่าหรือข่าวใหม่ที่ตัวเลข เก้า ล้านคนนะครับ ข่าวนี้ ถามว่าเป็นข่าวปลอมไหม ไม่ครับ ข่าวนี้เป็นข่าวจริง แต่ถามว่าเป็นข่าวเก่าหรือข่าวใหม่ บอกได้เลยว่าเป็นข่าวเก่า แต่เว็บไซต์เนี่ยเขาเพิ่งมาโพสต์เมื่อวานนี้ คือตอนแรกเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจะมอบเงิน ห้าพัน บาทให้กับคนไทยเนี่ยประมาณ เก้า ล้านคน ปรากฏว่ามีคนเนี่ยมาลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมากขึ้นจาก เก้า ล้าน ก็เลยขยายมาเป็น สิบสี่ ล้าน และล่าสุดนะครับก็จะขยายให้กับประชาชนประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าคนนะครับ ดังนั้นแล้ว เก้า ล้านคนนี้ถือว่าเป็นข่าวเก่านะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลตั้งใจจะโอนเงินให้กับคนไทยประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าคนครับ สรุปแล้วข่าวนี้นะครับไม่สามารถเชื่อถือได้ถือว่าเป็นข่าวเก่านะครับ ดังนั้นแล้ว การจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมเนี่ยยังเป็น สาม เดือนเหมือนเดิมนะครับ คุณจะได้รับเงินในเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนแค่นั้นยังไม่มีการจ่ายเงินเพิ่มแต่อย่างใด มีหลายคนถามมาเมื่อวานนี้ใต้คลิปของสตางค์นะครับว่าข่าวนี้มันจริงหรือไม่จริง แล้วก็หวังว่าเว็บไซต์นี้นะครับคงจะลบข่าวนี้ออก เพราะว่ามันจะทำให้คนไทยหลายคนเข้าใจผิดได้นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมได้เจอข่าวนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นจริงหรือไม่ เพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวเก่าแล้วไม่มีผลกับปัจจุบันนะครับ แต่สตังค์ขอถามคุณผู้ชมหน่อย คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมถ้าหากรัฐบาลจะเพิ่มเงินให้จาก หมื่นห้าหมื่น เป็น สามหมื่น ถ้าเห็นด้วยเพราะอะไร คอมเมนต์มาข้างล่างได้ หรือถ้าไม่เห็นด้วยเพราะอะไร คอมเมนต์มาข้างล่างได้ สตังค์ทำคลิปวิดีโอนี้มาคืออยากจะรับฟังรับรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมด้วยนะครับ ใครส่งคอมเมนต์มาเยอะนะครับ ใครให้ความเห็นมาดีมาก ขอให้คุณผู้ชมถูกหวยในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม แล้วก็เป็นงวดโควิดงวดแรกหลายคนบอกว่า ลุ้นหวยเนี่ยน่าจะง่ายกว่าลุ้นเงินเยียวยานะครับ เพราะเงินเยียวยาเนี่ยไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับอ่ะขอให้คุณผู้ชมโชคดีในวันนี้แล้วกันนะครับ ใครที่เสี่ยงโชคแล้วก็หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณ ในรายการสาระแชร์ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับ ดูแล้วเข้าใจง่ายกับสตังค์ณัฐวัฒน์นะครับ